สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ พระธรรมโคโลสีบทที่ 1 ข้อ 16 ถึง 17 เพราะว่าโดยพระองค์ทุกสิ่งได้รับการทรงสร้างขึ้น ทั้งสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้าและบนแผ่นดินโลก ทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นบัลลังก์แห่งพวกภูตผี หรือพวกภูตผีที่ปกครอง หรือพวกภูตผีที่ครอบครอง หรือพวกภูตผีที่มีอำนาจ ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ และเพื่อพระองค์ พระองค์ทรงดำรงอยู่ก่อนทุกสิ่ง และทุกสิ่งถูกยึดเข้าด้วยกันโดยพระองค์ พระคัมภีร์บอกเราว่าทั้งสิ่งที่มองเห็นและสิ่งที่มองไม่เห็น หมายความว่าพระเจ้าสร้างสรรพสิ่งที่มองเห็น และพระองค์สร้าง สรรพสิ่งที่มองไม่เห็น ทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และเพื่อพระองค์ รวมทั้งอิทธิเทพ ศักดิเทพ พวกภูตผีที่ปกครองที่ครอบครอง ถ้าฝ่ายกายภาพที่เรามองเห็นได้มีระเบียบ ฝ่ายวิญญาณก็มีระเบียบเช่นกัน ปัญหาก็คือว่าเมื่อฝ่ายกายภาพมีระเบียบ คือเรามองเห็นได้ด้วยตา แต่ฝ่ายวิญญาณพอมันเป็นระเบียบ เรามองไม่เห็นได้ด้วยตา ยกตัวอย่างเช่นเมื่อคุณทำผิดกฎหมายบ้านเมือง ขับรถผ่าไฟแดง คุณต้องจ่ายค่าปรับ แต่ถ้าคุณผ่าไฟแดงฝ่ายวิญญาณ คุณก็ต้องเจอค่าปรับเหมือนกัน เพราะอาณาจักรที่มองไม่เห็น ควบคุมสิ่งที่มองเห็นได้ สิ่งมีชีวิตที่มองไม่เห็น ทรงพลังยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิตที่มองเห็น และพระวจนะของพระเจ้าที่เราอ่านนะคะ ก็เป็นความจริงมากกว่าสิ่งที่มองเห็นได้ด้วยตาสิ มารซาตานอยู่เบื้องหลังความโหดร้าย ความทุกข์ยากลำบาก และโรคภัยไข้เจ็บ ทั่วทั้งประชาชาติต่างๆที่เราอยู่ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ถ้าเราไม่ทำสงครามต่อต้าน มารซาตานและการกระทำอันชั่วร้ายของเขา วาระและความตั้งใจนั้นจะเจริญขึ้นในโลกของเรา ทำไมคริสเตียนถึงยังมีชีวิตที่ดูเหมือนพ่ายแพ้ ในขณะที่พวกเขามีพระนามพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิต ทำไมล่ะคะ เพราะในความไม่รู้นั่นเอง ก็คือขาดความรู้ สิ่งที่คุณไม่รู้กำลังทำลายคุณ พระคัมภีร์บอกใช่ไหมคะว่า ประชากรของพระเจ้าถูกทำลายเพราะขาดความรู้ โดยเฉพาะความรู้ในเรื่องฝ่ายวิญญาณ เมื่อคุณอยู่ท่ามกลางสงครามฝ่ายวิญญาณ คุณต้องเข้าใจอย่างเต็มที่ว่าคุณเป็นใครในพระคริสต์ และคุณต่อสู้จากตำแหน่งใด ประตูที่นำเราไปสู่การใช้สิทธิอำนาจ มีอยู่2ประโยคที่อาจารย์เปาโลใช้อธิษฐานเผื่อชาวเอเฟซัสนะคะ และให้สถิตเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ในสวรรคสถาน เอเฟซัส 1:20 และทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์ในเอเฟซัส 2 ข้อ 6 ขอพี่น้องใช้เวลาอ่านคำอธิษฐานทั้งสองคำอธิษฐานนี้ เรียนรู้ที่จะใช้คำอธิษฐานนี้ อธิษฐานเผื่อตัวคุณเอง ใคร่ครวญในความจริงจากคำอธิษฐานเหล่านี้จนกลายเป็นส่วนหนึ่งในจิตสำนึกของคุณ จากนั้นความจริงเหล่านี้จะครอบครองชีวิตของคุณ แต่อย่าพยายามรับความจริงนี้ด้วยความคิด คุณต้องรับการสำแดงของความจริงนี้ด้วยวิญญาณของคุณ สังเกตดูนะคะว่าพระคริสต์ไม่เพียงแต่สถิตที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดา และทรงอยู่เหนืออำนาจทั้งหมดในอาณาจักรของซาตานเท่านั้น แต่เราเองก็อยู่ที่นั่นด้วย เพราะพระเจ้าทรงมอบให้ ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์ เราไม่เพียงแต่ได้นั่งกับพระองค์เท่านั้น แต่ให้สังเกตนะคะว่าเรากำลังนั่งอยู่สูงยิ่งเหนือบรรดาเทพผู้ครอง เหนือศักดิเทพ เหนืออิทธิเทพ เหนือเทพอาณาจักร ในความคิดของพระเจ้าเมื่อพระเยซูคริสต์ ทรงได้รับการชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตาย พวกเราเองก็ได้ถูกชุบให้เป็นขึ้นมาด้วย เมื่อพระคริสต์ทรงประทับ เราก็นั่งด้วย และนั่นคือที่ที่เราอยู่ในขณะนี้ คือเราอยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดากับ พระเยซูคริสต์ สิทธิอำนาจทั้งหมดที่ทรงมอบให้กับพระคริสต์เป็นของเราทางพระองค์ และเราสามารถใช้สิทธิอำนาจนั้นได้ เราช่วยพระองค์โดยทำงานของพระองค์บนโลกให้สำเร็จ และงานด้านหนึ่งนะคะของพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าบอกให้เราทำก็คือการเอาชนะมารซาตาน ศัตรูที่เราต้องเผชิญกับมันในเวลานี้ ก็เป็นตัวเดียวกันกับที่พระเยซูทรงชนะแล้ว แม้ว่ามันจะแพ้แล้วก็ตาม แต่ว่ามันก็พยายามที่จะหลอกลวงผู้เชื่อ ความจริงก็คือมันไม่สามารถมีอำนาจเหนือชีวิตผู้เชื่ออีกได้อีกต่อไป เว้นแต่ผู้เชื่อจะเปิดประตูให้กับมัน และพระคริสต์นะคะ ไม่สามารถทำงานของพระองค์บนโลกได้โดยปราศจากพวกเรา บางคนอาจจะเถียงหรืออาจจะโต้แย้งนะคะว่า พระองค์ทรงสามารถทำงานได้โดยไม่ต้องมีฉัน ฉันเองต่างหากที่ต้องการพระองค์ จริงๆไม่เลยนะคะ พระองค์ไม่สามารถทำกิจได้โดยปราศจากคุณ เช่นเดียวกันกับที่คุณเองก็ไม่สามารถทำกิจได้โดยปราศจากพระองค์เช่นกัน คุณเห็นไหมคะว่าความจริงที่อาจารย์เปาโลยกขึ้นในพระธรรมเอเฟซัสก็คือ พระคริสต์ทรงเป็นศีรษะและเราเป็นพระกายของพระองค์ เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ การอยู่ในพระเจ้าก็คืออยู่ในวิญญาณเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นล่ะคะ ถ้าร่างกายของคุณพูดว่า ฉันอยู่ได้นะโดยที่ไม่ต้องมีศีรษะ ฉันไม่ต้องการศีรษะของฉัน และร่างกายของคุณก็อยู่ไม่ได้แน่ถ้าไม่มีศีรษะ และจะเกิดอะไรขึ้นถ้าศีรษะก็ประท้วงเหมือนกันว่า ฉันอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีร่างกาย ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้ว ฉันอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีมือมีเท้า คุณอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ เช่นเดียวกัน พระเยซูคริสต์ทรงไม่สามารถกระทำกิจการของพระองค์ได้โดยปราศจากเรา เพราะกิจการของพระคริสต์และกิจการของพระเจ้านั้นจะต้องทำโดยผ่านพระกายของพระคริสต์ กิจการของพระองค์จะไม่มีวันสำเร็จได้ถ้าไม่มีเรา และเราจะไม่มีวันที่จะทำสิ่งต่างๆได้โดยปราศจากพระองค์เช่นกัน ให้เรามาดูในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อ 12 ฉบับ KJV นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพ เทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดแห่งโลกนี้ ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศ พระเจ้าให้เราต่อสู้ ไม่ใช่ให้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับอิทธิเทพ ศักดิเทพ และวิญญาณภูตผีต่างๆ คำว่าต่อสู้นะคะ คือเราไม่ได้ใช้สิ่งที่เป็นฝ่ายกายภาพ การต่อสู้สิ่งที่เป็นเรื่องของวิญญาณ เราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อและเลือด แต่เราต่อสู้กับศักดิเทพ อิทธิเทพ เราอย่าเอาเนื้อหนังของเราไปสู้กับฝ่ายวิญญาณ ให้เรามาดูในพระธรรม2โครินธ์นะคะ ว่าเราจะต่อสู้แบบไหนกับศักดิเทพ อิทธิเทพนะคะ2โครินธ์บทที่10ข้อ3ถึง5เพราะว่าถึงแม้ว่าเราดำเนินชีวิตอยู่ในร่างกายมนุษย์ แต่เราไม่ได้สู้รบตามแบบมนุษย์ทั่วๆไป เพราะว่าอาวุธของเราที่ใช้สู้รบไม่ใช่แบบมนุษย์ แต่เป็นฤทธานุภาพจากพระเจ้าที่จะทำลายป้อมปราการได้ คือทำลายเหตุผลจอมปลอมทั้งหลาย และความเย่อหยิ่งทุกรูปแบบที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และจะยึดกุมความคิดทุกประการให้มาเชื่อฟังพระคริสต์ การสู้รบกับศักดิเทพอิทธิเทพไม่ใช้ศาสตราวุธแบบเนื้อหนัง แต่ใช้ฤทธานุภาพจากพระเจ้า เพื่อทำลายป้อมปราการ ป้อมปราการนั้นไม่ใช่การไปพังศาลเขานะคะ ป้อมปราการคือการทำลายความคิดและทิฏฐิมานะที่ตั้งตัวขัดขวางความรู้เรื่องพระเจ้า ยกตัวอย่างเช่นเมืองเมืองหนึ่ง ที่มีรูปเคารพ หากว่าเราเอารูปเคารพไปเผาหรือเอาไปทุบ ถ้าเมืองเมืองนั้นเขายังมีความคิดทิฏฐิมานะที่จะนมัสการรูปเคารพอยู่ หากเราเอาไปเผาหากเราเอาไปทุบ เขาก็ยังสามารถปั้นใหม่ได้ใช่ไหมคะ รูปเคารพที่ทำด้วยมือ ทุบก็พังเผาก็ไหม้ แต่รูปเคารพที่อยู่ในความคิดจิตใจต่างหากที่ไม่ว่านานเท่าไหร่ก็ยังคงฝังแน่นอยู่ดี นั่นหมายความว่าการยึดเมืองเมืองหนึ่งกลับมาหาพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ว่าเราไปพังศาลเจ้าเขา เอามีดไปฟันผีตามเมืองต่างๆ เพราะรูปเคารพอิฐปูนเป็นเพียงวัตถุมันเป็นเหมือนเป็นตัวที่สื่อวิญญาณเท่านั้น แต่การทำลายอาณาจักรอิทธิเทพ ศักดิเทพคือ การประกาศความจริงของพระเจ้า เมื่อคนหนึ่งคนที่เคยกราบไหว้รูปเคารพ เมื่อความคิดเปลี่ยน เขาก็จะไม่ไปไหว้ต่อ พอไม่ไปไหว้ต่อศาลก็อยู่ไม่ได้ พอศาลตั้งไม่ได้ โบสถ์ก็จะถูกตั้งขึ้น และเมื่อโบสถ์ตั้งขึ้นก็จะมีการนมัสการ เมื่อมีการนมัสการวิญญาณของพระเจ้าก็เคลื่อนมาในทุกอำเภอ ในทุกตำบล ในทุกหมู่บ้านนะคะ การพังศาลไม่ใช่การยึดเมือง แต่การประกาศข่าวประเสริฐให้คนทั้งเมืองเลิกไปศาลต่างหาก เหมือนในยุคพระธรรมกิจการนะคะ ที่อาจารย์เปาโลประกาศในเมืองเอเฟซัส ประกาศจนแบบว่ารูปเคารพขายไม่ได้ ประกาศจนแบบว่าเครื่องรางขายไม่ได้ เพราะว่าอิทธิเทพศักดิเทพเขาชอบยึดกุมความคิดของมนุษย์ ถ้าจิตใจของเราถูกครอบงำด้วยผี เราก็จะเชื่อว่าเราอยู่ในคำแช่งสาป เราไม่มีวันที่จะมีชีวิตได้นะคะพี่น้อง แต่ถ้าจิตใจของเราอะโน้มเอียงไปทางพระเจ้า เราจะมีชีวิตที่สูงขึ้น เรารู้แน่ๆว่าเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้า ชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิม ส่วนของเรื่องของการขับผีนะคะ การขับผี พระองค์ไม่เคยให้เราไป ขับอิทธิเทพ พระองค์ไม่เคยสอนให้เราไปขับทูตสวรรค์ พระองค์ไม่เคยสอนให้เราไปขับศักดิเทพ วิญญาณที่เราจะขับออกมีเพียงอยู่2ชนิด วิญญาณที่เราต้องขับออกจากบ้านของเรา ออกจากลูกของเรา ออกจากตัวของเรา ก็คือผีโสโครกและผีร้ายวิญญาณชั่ว ตอนพระเยซูขับผีนะคะ พระเยซูตรัสว่าเจ้าผีโสโครกจงออกมาจากเขา เจ้าผีร้ายวิญญาณชั่วจงออกมาจากเขา ในพระธรรมมาระโกบทที่5ข้อ8 ความจริงนะคะ ถ้าคุณยังไม่สามารถจัดการกับระดับผีโสโครกได้ คุณไม่สามารถล้อมอาณาเขตฝ่ายวิญญาณให้คุณพ้นจากผีร้ายวิญญาณชั่วได้ ทุกคนทุกอย่างที่คุณทำจะเจ๊งจะไม่สำเร็จ จะได้ก็เหมือนไม่ได้ จะขายได้ก็ขายไม่ได้ คุณเจอกับวิญญาณที่รบกวนชีวิตของคุณ ถ้าคุณไม่สามารถจัดการกับบรรยากาศฝ่ายวิญญาณของคุณได้ เพราะพระคัมภีร์พูดชัดเจนใช่ไหมคะ มารซาตานมาเพื่อฆ่า ลัก และทำลาย และพระองค์ก็ไม่เคยสอนเราให้เราไปขับอิทธิเทพ พระองค์ก็ไม่เคยสอนเราให้เราไปขับทูตสวรรค์ ไม่ใช่ให้ไปพังศาลเจ้า แต่ผีโสโครกเขาเป็นวิญญาณเล่ร่อน ให้พี่น้องอ่านพระธรรมลูกาบทที่11นะคะ เมื่อขับผีออกจากคนแล้วมันจะเดินไป มันไม่ได้เหาะไป มันจะเดินไปหาที่แห้ง ที่แห้งที่ไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นน้ำดำรงชีวิต ผีมันจะเดินหาบ้านที่สะอาด เขาจะไม่ไปหาคนพุทธคนต่างศาสนานะคะ เพราะว่า พวกนี้ก็จะไหว้หนักอยู่แล้ว มันจะไปหาคริสเตียน มันจะไปหาคริสเตียนในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีน้ำ ไปหาคริสเตียนที่แห้ง แล้วก็บ้านที่สะอาด แล้วมันก็จะกระโจนเข้าไป ก็คืออันนี้เป็นผีโสโครก พี่น้องสามารถศึกษาเพิ่มเติมเรื่องผีโสโครก Watcher หรือศักดิเทพ อิทธิเทพ เขามีที่มามาจากไหน ได้ที่หนังสือเอโนกนะคะ และอีกวิญญาณหนึ่งก็คือผีร้ายวิญญาณชั่วเป็นวิญญาณของโลก ที่ไม่ได้ต้องการสิงร่างของมนุษย์ แต่ผีร้ายวิญญาณชั่วชอบอยู่รอบๆมนุษย์ และทำให้มนุษย์สิ่งที่มนุษย์หยิบจับแตกหัก เช่น ถ้าวิญญาณตัวนี้มันวนเวียนอยู่ในบ้าน บ้านนี้ก็จะจน จนแล้วจนอีก ผีร้ายวิญญาณชั่ว พวกนั้นไม่ได้สิงอยู่ในคน แต่มันสิงอยู่ในวัตถุ แล้วมันอยู่ในวัตถุมงคล แล้วมันก็อยู่ในบริเวณบ้าน พอคริสเตียนมาเชื่อพระเจ้า เราเอาสิ่งนี้ออกไป แล้วก็บอกมันว่าไม่ต้องมาสอดแนมบ้านฉัน ล้อมบ้านของเราด้วยไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผีเดินเข้าบ้านไม่ได้ มันเข้ามาในบ้านเราไม่ได้ พี่น้องคะ อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าให้เราหมั่นเช็ควิญญาณของเรา คนในครอบครัวของเรา บรรยากาศในครอบครัวของเรา ขับวิญญาณออกจากตัวเอง เคลียร์และกลับใจจากบาป ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิด ความบาปที่อยู่ในใจของเรา ไม่ให้ผีโสโครกมาอยู่ในเรา ผีร้ายวิญญาณชั่วไม่อยู่ในบ้าน ชีวิตคริสเตียนชีวิตของเราจะสูงขึ้น มั่งคั่งไม่ยากจนค่ะ ชีวิตของเราจะเป็นไปตามพระวจนะของพระเจ้านะคะ และเวลาที่คุณจัดการกับผีโสโครกคุณขับมันออกจากร่างกาย แต่ถ้าคุณไม่มีหลักการพระคัมภีร์ เพื่อ จะคิดแบบฝั่งของพระเจ้า สุดท้ายแล้วความคิดของเราที่ถูกครอบงำด้วยผีก็จะเปิดประตูให้ผีกลับมาในที่สุด หรือเวลาที่เราไปจัดการไปขับผีออกจากคนใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่สอนหลักการพระคัมภีร์ให้เขา ถ้าเราไม่สอนว่าพระเจ้าคิดยังไง สุดท้ายแล้วเขาก็จะเปิดประตูให้ผีกลับมาเหมือนเดิม อย่างเช่นนะคะ เหมือนคนที่ไม่ให้อภัย เขาเครียดแค้นจนมีวิญญาณการฆาตกรรม เขาอยากจะฆ่าคน เขาแค้นคนที่เขาทำนั่นก็คือวิญญาณการฆาตกรรม วิญญาณฆาตกรรมไม่สามารถให้คนหยิบปืนไปยิงคนตายได้ ยกเว้นคนคนนั้นจะมีความคิดจิตใจที่เครียดแค้นและไม่ให้อภัยเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อเขาไปงานฟื้นฟูไปในที่ประชุม เวลาคุณขับเอาผีฆาตกรออก เอาผีออกจากคนมันกรีดมันออกมา แต่ถ้าเขายังไม่ให้อภัยในจิตใจ เขากลับไปแค้นเหมือนเดิม สุดท้ายไอ้การเครียดแค้นก็จะเชิญวิญญาณตัวเดิมกลับมา นั่นหมายความว่าการปลดปล่อยคนให้เป็นไทยอย่างแท้จริงนะคะ ไม่ใช่เพียงใช้ฤทธิ์อำนาจในการขับผี แต่คุณจะต้องให้พระวจนะคำในการเปลี่ยนแปลงจิตใจของคน ให้คิดแบบพระเจ้า ให้พูดแบบพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องคะ เมื่อเราอยู่ในโลกใบนี้ ทุกความคิดหรือทุกสิ่งที่เรามอง มีแค่สองฝั่งค่ะ ไม่ขาวก็ดำ ไม่ฝั่งสวรรค์ก็ฝั่งนรก ไม่มืดก็สว่าง และเราจำเป็นต้องเลือกฝั่งของพระเจ้าเสมอ พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ